พี่ชาย reject เปล่า
Reject ครับหนีเลย
เพนครับ ไอ สวัสดีฮะทุกคน กลับมากับเมือง Darin City นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไป ขนยานะครับ เอายาไปขายเนาะเป็นมะพร้าวแดงนะครับ แล้วก็ พูดถึงไอ้นี่หน่อยการไปเมืองอื่นหน่อย คือช่วงนี้ผม ไม่มีคลิปลง เวลาว่างแต่ไม่มีคลิปลง เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำนะครับอย่างวันนี้ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยก่อนจะเปิดกล้องแล้วเอ้ยกูไปขนยาดีป่าวะ ว่าจะไปคือผมมีมะพร้าวแดงอยู่ในตัวอยู่ไงจะไปขนแล้วก็ขาย คือคอนเทนต์อ่ะนานๆมันจะมาทีกับเบอร์เมืองนี้นะครับ ผมว่ามันเริ่มไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรแล้วตอนนี้เหลือแค่ตีอาวุธ กับซื้อรถสปอร์ตแค่นั้น ผมก็เลยคิดว่า เราจะไปเมืองอื่นดีไหม โอ้ยเฮียตาแดงเดี๋ยวตาแดงหมดเลย ไอ้เฮียตาแดงหมดเลยเหรอ ชิบหายรีบลงก่อน โอเคตัดกลับมาแล้วนะทุกคน ไอ้เฮียตาแดง คือเมื่อกี้ผลจากการตาแดงนะครับคือ ผมเอาไอ้แตงโมแดงยัดใส่รถไว้ใช่ไหมแล้วก็ออกมา
อุ้ยเราจัด perk อะไรไปเราลืมดู
แล้วก็ อะไรนะเอาเก็บมามันแล้วก็ปูนมาใส่ตัวแล้วก็เอาปูนนั่นนะไปเก็บที่เลเบลใช่ไหม พอผมกลับมาจากตาแดงเว้ยกลายเป็นว่าไอ้ปูนที่อยู่ในรถอ่ะมันทวีคูณ เหมือนมันย้อนเวลากลับเข้ามาในตัวนะครับแล้วก็ไอ้ปูนที่อยู่ในรถมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมได้ปูนมาเอ้ยไม่ใช่ปูนสิแม่ได้แตงโมแดงมาฟรี20 อัน โอเค ผมจะไม่บอกที่รับงานนะเพราะว่ามันเป็นจุดปิดเนาะแต่ว่าจุดไอ้นี่เนี่ย ไอ้จุดขายอะไรเงี้ยผมจะ ตัดมาเฉพาะตอนที่ผมไปไล่ล่าแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ตัดไปเลยครับโอเค ตอนนี้กำลังขับไปขายนะครับ เฮ้ย กลัวมากเลยนะ ตำรวจอะกลัวมาก มันผมไม่ชอบทำงานดำเพราะอย่างนี้แหละเวลาทำแล้วมันแบบใจเต้นตุบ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 ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวกูจะหนีทันไหมเนี่ย ครับผม คือว่าเราต้องลุ้นอีกทีนะว่าไอ้ตัวนี้มันจะ reject หรือไม่นะ ปึ๊บปึ๊บกำลังเจรจา ขอเถอะอย่า reject เลย <laughs> รับเถอะนะ รายแรกของวันอย่า reject เลย มะพร้าวแดง อุ้ยขายได้ ได้ตังค์มา800ด้วย ไอ้เหี้ยขับรถสวนเลนนี่งี้ เชียร์ไปต่อลูกที่สองเอ้ยลูกที่สี่ดิ คือถ้าโดน reject อะผมคือมันเสี่ยงมากนะครับ อันนี้มันไปไหนอะ ก็ไม่ใกล้สอนอนะ สบายสบายอยู่ ขอแค่อย่า reject ก็พอ ที่ไหนได้หมด พี่ชาย reject เปล่า
Reject ครับหนีเลย
เพนครับ ไอ หนีไปอยู่ในหนามกอล์ฟสักพักหนึ่ง
สวัสดีฮะ อาชาเดี๋ยวจะฝากของหน่อยอะไว้ส่งพรุ่งเนี้ยของตีไม้เบสอะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เข้า
ตรงสเตเดียมอะมีตลออยู่เต็มเลยนะครับ มาก
เขาจกปูนรัวๆกันหรือเปล่าตำรวจเลยไปนั่นเยอะ
ไม่รู้ครับแต่ผมเห็นมีรถตลอแค่คันเดียวอะแต่คนอะเยอะมาก
ได้ไหมได้ไหม ไอ้เหี้ย โอ้โห เสียงตอรอชัดเจ๋วมากเมื่อกี้ ขออย่า reject นะครับ อย่า reject นะ <laughs> ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ reject ไอ้เหี้ย ชิหายละวิ่งเข้าหนามกอล์ฟครับผม มีคนกำลังมาด้วย หลบหนามกอล์ฟครับหลบหลังหนามกอล์ฟ
ผมได้ไงเนี่ย
ซ่อมรถฮะช่างไปกดตังค์ไปหนึ่งนะ
คนครับ
จ้างทำไมไม่
ฮัลโหลปิกาจู
หมอเซ็กเสร็จแล้ว
ลุงนี่ระดับ grandmaster เลยเนี่ย
นี่ถ้าเกิดว่าเล่น Free Fire นี่เหนือกว่า Heroic อีกแล้วเนี่ย
ลุงกับพี่จินทำอะไรกันอ่ะ
กินตับครับเอ้ยไม่ใช่จะมาส่งยาครับ เป็นไงแก๊งไอ้นี่มีกี่คนละ
10 กว่าคนครับ
เย้ อย่างเท่ไอ้เหี้ย
มันน่าตกใจอะไรเหรอลุง
มีอาวุธกี่คนแล้ว
อาวุธมีคนเดียว
โอ้โห โคตรโหด
เฮ้ย
มันมิกจะบอกว่าโอ้โหโคตรน่าสมเพชอะเฮียลุงมันพูดอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่พูด
อุ้ยลุงคันโคตรสวยอ่ะลุง
คันไหน
เนี่ยคันเนี้ย
สีมูเหรอ
คันนี้โคตรสวยอ่ะลุง
ปิกาจูเนี่ยพี่จิน
ซื้อผม
ไอ้ลุงมักกะเหว่า
ถามลุงอ่ะ
ปิกาจูไอ้เหี้ย คือผมไอ้พี่จินมาบอกผมตอนหลังแล้วว่าปิกาจูอ่ะก็คือพี่เขาเองคนหนึ่งในนั้น ส่วนอันหนึ่งก็แก๊งซันออฟหมดแล้วแหละโอเคไปขนยาต่อ
โอเคไปเควิน
ครับน้าสิริน้าเอซีหลุย แล้วก็พี่จิน้องจีมิน น้องต่อยน้องม็อบ
ครับผม
จำได้หมดเลยครับ
ฮะ
ใครน้องพี่ใครน้องพี่
ใครอ่ะอ้าว
เอซี
ผมครับ
186ครับ ขอบคุณครับ เคนะทุกคน
ฮะอะไร
เมื่อกี้ รวมครอบครัวนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้เหี้ยเสียงจีมินดังในหัวผมไปก่อนออกก่อน อ่ะทีนี้ ต่อไปนะครับเราจะไปขายยาต่อ ก็ตัดไปฉักขายยาต่อเลยครับแค่นี้นะ คือตอนนี้จุดที่ได้นะครับมันอยู่ใกล้สอนอมาก มันเสี่ยงนะครับ เนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละ
ผมไม่เคยโดนบินถึง 15,000 ตี สูงสุด 14,000
ใช่เหรอวะเฮียไม่ใช่ตรงนี้ละ ชิปหาย NPC ไม่เจอ
ห่วงเราเข้าใจไหม
หา NPC ไม่เจอครับ
ดูดิ
โอ้อ๋ออยู่นี่
ไปคันไป
นี่ไง
ไหน
อย่ารีเจ็คนะครับ อย่า reject นะอย่า reject นะ
20,000ซื้อรถเลยได้มั้งอะ
ซื้อจักรยานได้คันนึง
reject ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเร็ว
ว่าไม่ได้รีบนะว่าอยากได้รถ
แซลมอนยังขายหมดเลยไหมเหรอ
รีบขับไปกาลาดด่วนๆเลย
หรือยันน่ะ
12
ขายปะล่ะ
ไม่อะ ยังขี้เกียจอยู่
แต่เงินถนัดแต่เงินฝากธนาคาร
ขับเข้ากาลาดด่วนๆเลย ไปหลบในกาลาดก่อนไป
ว่าแล้วอะไรยากเกิน
ไปดูหน่อยว่านอนเตียงเท่าไหร่ ถ้ามัน500ก็น่านอนอยู่900เหรอ เอาวะอย่างน้อยก็ประหยัดกว่า100
เอ้ยอย่านอนเตียงเราฉีดยาให้
ไม่ทันแล้วหมอ900 ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ อุตส่าห์จำได้เป็นเด็กของลุงมักกะเวา
โอ้โห
ฉีดให้ฟรี
เด็กลุงมักกะเวาเดี๋ยวกูไปเป็นเด็กลุงมักกะเวาตอนไหนวะ
เดี๋ยวโอนคืนให้ครับ
โอ้
บอกกิฟให้คนนี้เลย
ได้ครับ
คุณตำรวจเขาไปโดนอะไรมา
ขอบัตรหน่อยครับ
เขาตกตึกครับ
อ๋อโจรเขาหนีใช่ไหม สงสารจัง เหี้ยสมหน้าไอสัตว์ <laughs> อย่าเล่นผิดโลดิ character ของเควินมันไม่ใช่ตัวหน้าไหว้หลังหลอกไอ้เหี้ย แล้วรถตำรวจมานี่คืออะไร โอเค จัดไป ไปกระลาดกลางเดี๋ยวเอามอไซค์ไปซ่อมก่อนเนาะเมื่อกี้มอไซค์มันใกล้จะพัง 1,500 1,500วันพรุ่งนี้ไปหาเงินซื้อรถวิบากดีกว่าปะ เดี๋ยวก่อน ในคลิปหน้าผมจะมาหาเงินซื้อรถวิบากกัน นะ จะหาเงินซื้อรถวิบากแล้วก็เดี๋ยวมันจะได้ขับแบบถึกๆหน่อยไอ้คันนี้แม่งซ่อมรัวๆเลย เก็บแป๊บเดียวอ่ะ 80,000 อ่ะ เรียบร้อย โอ้ มาไวดีแท้ ใครมาวะนะ โอ้โหหมอ โอ้โห2 คน <laughs> เอาฮอลงซะด้วย
ทำใจดีไว้นะครับ ถึงมือหมอแล้ว ขออนุญาตวินิจฉัยอาการหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วินิจฉัย
เอาเบื้องต้นกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับแต่พิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก็ก่อยทานอาหารไม่อร่อยปากไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะลิ้นก็ปอกไฟกระปวดเป็นสลวดในลำไส้เวลาใจไม่เหม็นเช้าเย็นเจียนวิงเวียนศีรษะตกกลับสะเก็ด โอเค นะผมวินิจฉัยได้แล้วครับ
หมอกวนตีน
คุณเป็นมะเร็ง คุณเลยล้มไปตาผ้ามัวนะครับขออนุญาตนะ
ผมแค่รถเซชนเสาไฟฟ้าครับหมอ
เอาเหรอโอเคผม
เท่าไหร่ครับ
สันนิษฐานผิดเอง 2,500 ครับ
ครับ
ขอประชาชนด้วย
โอเคนะครับทุกคนกำลังไปจุดที่10นะ จุดขายยาคือเป็นจุดอะชื่อจุดมันจุดที่10แต่เรากำลังไม่ได้ไปอันที่10หรอก เรายังยาวๆเรื่อยๆอยู่เพราะว่าผมก็ ยังได้ไม่เยอะนะ รอบนี้ไม่รู้มันจะขายออกไหม เรื่อยๆ โอ้โหตรงนี้มัน ไอที่เมื่อกี้นี่ว่าข้างล่างอะที่มันจะไอ้นะพุ่งขึ้นไปสนามกอล์ฟอะ ถ้ามัน reject อะไปหลบอยู่สนามกอล์ฟเลย อย่า reject นะจ้าคนดี โยโยอุตส่าห์เต้นอะโยโย <laughs> เต้นแม่งขำดีว่ะ มะพร้าวแดง reject แม่ง reject ทำพี่อะไร reject ทำไม ฮะ ไอ้ reject ทำไม เห็นสิครับรออะไรล่ะ ระวังตำรวจจะมาเอา reject ทำไมครับ ไปหาที่กบดานกันปะ ว้าทุกคนวันนี้ fail นะครับผมตำรวจเหลือ2นะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะจกปูนก็ไม่ได้ไปทำงานดำคือตอนนี้เหลือแค่เก็บยา ซึ่งผมมีแตงโมเยอะละยังไม่จำเป็นตอนนี้ งั้นคลิปนี้ก็ถือว่า
ครับผม
fail ไปนะครับก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
พี่ชายพี่ชาย
โอเคครับสวัสดีครับ
ผมขอสัก500ได้ไหมครับ
ฮะเอาไปทำอะไรครับ